สวัสดีนะครับท่านผู้ชมวันนี้ผมจะมาแจกโปรนะครับผม ผมกดไปที่โครมนะครับเพราะว่าผม แจกโปร ให้ ครับ แจกโปรแอป kine master แบบไม่มีลายน้ำด้านบนนะครับอันนี้คือ นะครับ อ่า นะครับ อ้าวผมลืมแจ้งเลยนะครับเพราะว่า ด้านบน อันนี้เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้หรือคอมเมนต์หรือกด กดตรงชื่อใต้คลิปแล้วก็โผล่กดลิงก์ไปได้เลยนะครับ อันนี้นะครับ อ่าให้เรากดไปที่ การตั้งค่าก่อนนะครับเนี่ย นะการ การตั้งค่านี่ครับการตั้งค่าอันนี้นะครับการตั้งค่า ฮึบนี่ ฮึบกดมาที่แบบนี้นะครับ ก็เพราะว่าผมเนี่ยจะได้ใช้เป็นโปรแบบ มีโฆษณาจริงนะครับ มีครับเลื่อนนี่นะครับ เนี่ยความปลอดภัยตัวนี้นะครับ เนี่ยความปลอดภัย นะครับ ความปลอดภัยอยู่ตรงนี้ ครับความปลอดภัย ฮึบอืม เครื่องนี้ต้องมีการตั้งค่า อันนี้กำอันนี้ที่ผมเนี่ยแอปที่ไม่รู้จักมาโหลดโหลดผ่านนะครับอันนี้เปิดอืมเปิดมานะครับ อืม รับ ไม่ไม่รับผิดชอบเลย ฮึบนี่อย่างนี้ครับ จากนั้นเรามาดูที่แอป kine master กันก่อนเลยนะครับ kine master นะครับ อ่ามันเป็นแบบนี้นะครับนี่กดตัวบวกนะครับ ฮึบนี่สิบหกต่อเก้านะครับ สิบหกต่อเก้า นะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปเลยนะครับผมแจก โปร kine master นะครับ อืม ฮึบ อันนี้ ลองตรวจดูสิ มันก็ทำได้นะครับเนี่ยเห็นไหม ครับ นี่ไง ด้านบนไม่มีรายน้ำนะครับ ไม่มีรายน้ำเลยนะครับ อ่ะ ผมไหนๆมาแล้ว กดโครมด้านล่างนี่นะครับ เนี่ย ครับ สามารถกดผ่าน นะครับ ก็คือกดสามจุดนะครับ เพราะว่าผมปุ่มลบแอป kine master ที่โหลดมาจาก Play Store ลบไป เพราะว่าใช่ไหมมัน มันบอกว่าไม่ได้ติดตั้งแอปใช่ไหมก็เพราะว่าลบไปแล้วก็มาติดตั้งในเบราว์เซอร์ครับ นี่ครับ กดดาวน์โหลดนี่ครับเนี่ย ก็คือดาวน์โหลดนะครับ นี่คือดาวน์โหลดนี่นะครับเนี่ย อันนี้คือสีฟ้าไว้ดาวน์โหลดนะครับ เนี่ย อันนี้นะครับที่ผม เนี่ย ที่ติดตั้งไว้ เอ พี เค ติดตั้งแอป ติดตั้งไฟล์แอป เอ พี เค นะครับ อ่า นะครับ เพราะว่าผมกดด้านล่างนะครับ น่ะ ด้านล่างก็คือตรงอยู่จะตรงนี้นะครับ เนี่ยนะ ด้านล่างก็คือติดตั้ง นะครับ ที่ผมติดตั้งไปแล้วนะครับ อันนี้คือที่ผมติดตั้งด้านล่าง ก็คือที่ผมติดตั้งแล้วไงนะครับ อ่ะ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างได้เลยนะครับ ขอบคุณ